วาวานากัมมังนิพพานาปัจจโย ตุโนนิทังยังกินเยกุสรังกันทบังกัมมังสัพเพอิอัมเหอิกตาอุญญังโนอนุโมทันตุสุนันโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยา ธรรมากัตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามา กุศลังจิตตังอุปานังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัม รูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัม รสารัมมนังวาโพธารัมมนังวาธัมมารัม ยังยังวาปนาราปตสมิงสมเยภาโสโหติลเวเขโป วาปนัตตสมิงสมเยอัญเยปิอาธิปติจัสนุปันนาอารม มาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูปขันโธเว สัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธตัม รูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจตัง ทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังโท สันติเกวาตเพกัจฉังอภิสัญโยหิตวาอภิสัง อายังโวจติรูปขันโธ สังฆโหอสังฆโหสัง นะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสัง อสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัม นวิปยุตังวิปยุเตนะสัม อาสังฆหิตังจะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธา ติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุ ปุคคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตกุปปธัมโมอกุม ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภโพอนุรัง อุทุชโนโคตระภูพโยภระโตอภโยภระโตภัพพาคมโน อโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโทอรหังอรหัตตา ปันโน ปุคโรอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเตนาติอา สาธิกาโถปรมาโถตโตโสปุคโรอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเท เทวังวาตาเพอาชานาหินิขหังหันติปุคโรอุปลา ติกาตปรมาเทนะเตนวัตเรวาตาเพโยสาธิกาโถปรมา โสปุคโรอุปลาปฏิสาธิกาตปรมาเท ตินิชาเยเกติกุศลธรรมาสัพเพเต มูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา กุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวา มูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจ
จโยอธิปติ
ปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจ นิสยปัจจโยอุปนิสยสันติเตสังโอปัสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุสันติเตสังโอปัสโมสุโข
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต มาสัมโพธัสสะอิมานิ มายังพันเต มัตตกาปัจจยานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกาปัจจยานิ สัปริวารานิ ปฏิคานาโต อามากังทีครตังหิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย มัตตกปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับมัตตกปัจจัยกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และแก่ดวงวิญญาณแม่เสาร์แก้ว สมุทรความ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยขอให้ได้รับซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าข้าหลายได้ถวายอุทิศไปหา ในค่ำคืนนี้ด้วยแด่เถิด
สาธุ วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวา เนสนิจังมุทธาปจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาภาสิเมอากา ตาสขาจะเมเปตานังทาขินังทัชชาปุเพกตมนุส หายรุณ